การกรอกข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลส่วนตัวเป็นการให้รายละเอียดข้อมูลพื้นฐานของผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อต่างๆ และในเวอร์ชันสอง นี้ยังสามารถเปลี่ยนแปลงชื่อที่จะแสดงในแอปพลิเคชันได้อีกด้วยค่ะ วิธีการให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่หน้าบัญชี จากนั้นกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ หรืออีกวิธีให้เลื่อนหน้าจอลงมา เลือกข้อมูลส่วนตัว จากนั้นให้ผู้ใช้งานกำหนดรูปภาพโปรไฟล์ โดยการกดถ่ายภาพหรือเลือกจากอัลบั้มได้เลยค่ะ จากนั้นกำหนดชื่อที่ต้องการแสดงในแอปพลิเคชัน Droprich โดยจะต้องแก้ไขให้ถูกต้อง เนื่องจากจะแก้ไขได้อีกครั้งจะต้องรอให้ครบ สามสิบ วันนั่นเองค่ะ ในส่วนถัดมาข้อมูลยืนยันตัวตนจะไม่สามารถแก้ไขได้ เนื่องจากเป็นข้อมูลที่ได้ทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ส่วนช่องทางการติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ ระบบจะทำการกรอกให้ เนื่องจากได้ทำการลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์นั่นเองค่ะ จากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการกรอกอีเมล แล้วทำการกดบันทึก หลังจากนั้นระบบจะส่งรหัสยืนยันตัวตนเข้าไปยังอีเมลที่ระบุ ให้ผู้ใช้งานทำการกรอกภายในเวลาที่กำหนด เมื่อเรียบร้อยแล้วกดยืนยัน จะมีป๊อปอัพแจ้งเตือน ดำเนินการสำเร็จ รหัสยืนยันถูกต้อง และบันทึกสำเร็จนั่นเองค่ะ ในกรณีที่ผู้ใช้งานทำการลงทะเบียนด้วยอีเมล ระบบจะให้ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์แทนค่ะ ถ้าหากผู้ใช้งานต้องการแก้ไขเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลจะไม่สามารถแก้ไขได้ โดยการแก้ไขนั้นจะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการเท่านั้นค่ะ ส่วนถัดมาการให้ข้อมูลเพิ่มเติม เช่น ไลน์ ไอ ดี และ Facebook ในส่วนนี้เป็นข้อมูลที่พาร์ทเนอร์สามารถเห็นข้อมูลกรณีกรอกรหัสแนะนำของคุณ เพื่อติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆได้อีกด้วยค่ะ ผู้ใช้งานควรกรอกข้อมูลให้ถูกต้องและครบถ้วน เพื่อให้โปรไฟล์ของคุณดูน่าเชื่อถือ และทำให้พาร์ทเนอร์มั่นใจในตัวคุณนั่นเอง ถ้าหากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีมงานตามช่องทางดังนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ